มาฟังนิทานพันหนึ่งราตรีกันค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดมหากาพย์ซีรีส์ที่เราตั้งใจทำมาฝากทุกคนค่ะ กับนี่เลย อาหรับราตรีหรือพันหนึ่งราตรีโดยเสฐียรโกเศศนาคประทีปค่ะ พันหนึ่งราตรีเป็นเรื่องราวของสุลต่านองค์หนึ่งที่จับได้ว่ามเหสีของตนมีชู้ เขาได้ฆ่าคนชั่วทั้งสองแล้วเดินทางไปหาพี่ชายที่เป็นสุลต่านอีกเมืองหนึ่ง ขณะที่นั่งรันทดท้อใจ เขาก็บังเอิญได้ร่วงรู้ว่ามเหสีของพี่ชายก็คบชู้เช่นกัน ทันใดนั้นความทุกข์ในใจก็พลันมลายหายไปสิ้น ขนาดพี่ชายที่เป็นสุลต่านที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรยังโดนสวมเขาได้ ตัวเขาก็คงไม่ใช่คนโง่ผู้โชคร้ายเพียงคนเดียวบนโลกนี้ เมื่อคิดได้ดังนั้นจึงนำเรื่องราวไปเล่าให้พี่ชายฟัง พระราชาพี่ชายโกรธมาก สั่งประหารมเหสีและชู้ สุลต่านสองพี่น้องจึงหนีเข้าไปในป่า ตั้งใจจะละทิ้งราชสมบัติ ฝ่ายพระราชาน้องชายไม่ได้อยากให้พี่ชายทำเช่นนั้น แต่ก็ขัดไม่ได้ จึงได้ขอพี่ชายว่า หากเราได้เจอคนที่โชคร้ายในเรื่องผู้หญิงมากกว่าเรา เราจะกลับไปใช้ชีวิตตามเดิม ระหว่างทางทั้งสองได้พบกับยักษ์ดุร้ายตนหนึ่ง จึงได้ขึ้นไปแอบอยู่บนต้นไม้ ทันใดนั้นเจ้ายักษ์ก็ได้ควักพระอบแก้วใบหนึ่งออกมา ไขกุญแจที่ล็อกไว้ถึง4ชั้น ปรากฏเป็นหญิงสาวรูปร่างสวยงาม ทั้งคู่พลอดรักกันจนในที่สุดเจ้ายักษ์ก็ได้นอนหลับอยู่บนตักของเมียตนเอง นางแหงนหน้าขึ้นมาเห็นพระราชาทั้งสอง จึงถูกใจ และสั่งให้ทั้งคู่ลงมาจากต้นไม้ หากไม่ทำตามที่นางพูด นางจะปลุกยักษ์สามีขึ้นมาฆ่าทั้งคู่ เมื่อเมียยักษ์ได้เรียกพระราชาทั้งสองมาปรนเปรอตัวเองจนหนำใจ จึงได้ขอแหวนทั้งสองคนไว้ดูต่างหน้า หลังจากนั้นนางก็ได้ควักพวงแหวนล่าแต้มของนางออกมา แล้วคุยอวดกับพระราชาทั้งสองว่า เนี่ยนะ เมื่อรวมกับแหวนของท่านทั้งสองวงเนี่ย ก็จะครบ 1,000 วงพอดี เป็นยังไงล่ะ อันนี้คือแหวนที่ข้าได้มาจากการล่าแต้มน่ะ เมื่อนั้นพระราชาทั้งสองคนจึงได้แจ้งแก่ใจว่า พวกเขาได้เจอคนที่โชคร้ายด้านผู้หญิงมากกว่าพวกตนแล้ว จึงได้เดินทางกลับวังกัน ฝ่ายพระราชาพี่ชายพระเอกของเราเมื่อได้กลับวังก็เปลี่ยนเป็นคนละคน จากเป็นพระราชาที่ทรงทศพิธราชธรรม ก็ได้ออกรับสั่งว่า ต่อแต่นี้ไปจะนำหญิงสาวบริสุทธิ์เข้ามาถวายตัววันละ1คน หลังจากนั้นรุ่งขึ้นจะให้ประหารพวกนางเสีย จะได้ไม่มีใครสามารถสวมเขาให้พระองค์ได้อีก แผ่นดินลุกเป็นไฟประชาชนที่มีลูกสาวทุกคนต่างหวาดกลัว ร้อนไปถึงนางเอกแสนฉลาดของเราเซเฮอซาเด นางมีแผนที่จะทำให้เรื่องราวทั้งหมดยุติลง จึงได้เดินเข้าไปหาพ่อ ผู้เป็นมหาอมาตย์ใหญ่และมีหน้าที่ในการจัดเตรียมหญิงสาวขึ้นถวาย แล้วบอกพ่อว่าวันพรุ่งนี้ขอพ่อจงนำข้าไปถวายแก่พระราชาเถิด ฝ่ายมหาอำมาตย์ผู้เป็นพ่อ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ด่าว่าเจ้าลูกโง่ แทนที่เจ้าจะได้อยู่รอดปลอดภัยเพราะพ่อเป็นคนจัดเตรียมการ กลับดิ้นรนหาทางไปตาย แต่นางเอกก็ยังรบเร้าจนพ่อระอาใจ และต้องจำยอมถวายนางในที่สุด ฝ่ายพระราชาเมื่อรู้ว่าคนที่มหาอมาตย์นำมาถวาย คือลูกสาวของเขาเอง ก็ได้กล่าวว่าข้าไม่มีละเว้นหรอกนะ ไม่ว่าหญิงผู้นั้นจะเป็นใคร หลังจากนั้นพิธีถวายตัวจึงได้เริ่มต้นขึ้น ย้อนกลับไปก่อนถวายตัว เซเฮอร์ซาเดได้นัดแนะแผนการกับน้องสาว โดยนางจะไปทูลขอสุลต่าน ว่าขอให้น้องสาวที่เธอรักที่สุดเนี่ยได้มาพักอยู่ห้องข้างๆ เพื่อที่จะได้เห็นหน้ากันก่อนตายในตอนเช้า ฝ่ายพระราชาอนุญาต หลังจากนั้นเมื่อใกล้รุ่งสางน้องสาวจึงได้ทำตามอุบายของพี่สาว วิ่งเข้ามาเคาะประตูร้องไห้ บอกว่าน้องฝันร้าย ขอให้น้องได้มีโอกาสได้ฟังนิทานที่พี่เล่าก่อนที่ข้าจะไม่มีโอกาสได้ฟังด้วยเถิด นางหันไปขออนุญาตพระราชาสามี หลังจากนั้นนางก็ได้เล่านิทานแสนสนุก เสร็จแล้วก็ตัดฉึบเอากลางบท ฝ่ายพระราชาที่ค้างเติ่งกำลังฟังอยู่สนุกสนุกจึงตัดใจประหารนางไม่ได้เพราะอยากรู้ตอนจบของนิทาน เมื่อพระราชาออกว่าราชการในตอนเช้ามหาอำมาตย์ถึงกับตกใจ เพราะพระราชาไม่มีคำสั่งให้นำลูกสาวไปประหาร เหตุการณ์วนเวียนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ นางเอกเล่านิทานให้พระเอกและน้องสาวฟัง หลังจากนั้นก็ตัดจบเหมือนซีรีส์เกาหลี เหล่าตัวละครในนิทานของนางเอก ก็ได้เล่านิทานซ้อนเข้าไปในนิทานหลาย ๆ ชั้น เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะนำนิทานแต่ละเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยค่ะ เหตุการณ์ผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆ ฝ่ายพระราชาก็เริ่มผูกพันกับนางเอก และได้มองเห็นข้อดีของผู้หญิงจากนิทานที่นางเอกเล่า ในที่สุดเมื่อครบ 1,001 ราตรี นางเอกก็ได้ตั้งท้อง พระราชาจึงได้หมดความคิดที่จะนำนางไปประหาร และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ใครอยากจะรู้ว่านิทานซ้อนนิทานมันซ้อนกันได้ขนาดไหน อย่าลืมติดตามซีรีส์นี้นะคะ